สงสัยกูต้องร่างกายอย่าปะทะอ่ะ ก็ลองดู เอาตัวกู เอาตัวกูมา มาหาเรื่องใส่ตัวเองอ่ะ มีแค่เลเวลน้อยๆ เวลสี่ห้า แล้วก็อีกตัวหลักอ่ะ แม่งห้าสิบ ตัวละครดีๆ แม่งไม่มี เอาละ ได้เวลาหาเรื่อง เกมแหลกสู้สุดชีวิต ว่าจังไดสู โอเคสู ลุกขึ้นแล้วสู โอ้โห อลังการ โอ้ มอไซค์ โอ้ ฟัก แพ้น้ำ ไฟแพ้น้ำแข็ง โอ้ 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 ครึ่งหลอดพี่ โอ้ย โอ้ โอ้ ชิต ติดไฟ เอามาก่อน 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 มุมกล้องอย่าเหี้ย โอ้ เอาบอลสู อือ เออ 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 ฟัก ว้าว โอ้ โอ้ย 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 เลือดเหลือครึ่งหลอด ตายห่า โอ้ย ฟาดไม่โดน โอ้ ดูก่อน ไม่ขับมอไซค์ด้วย ยกล้อหลบ ยกล้อหลบสิ เฮ้ย อย่าตี เออ หลบได้ โอ้ เย้ย โอ้ยเนาะ รู้จักกอริลล่าไหมบอสอือ เออ ล้ม ฮิวด่วน สัตว์ที่ไหนล่ะ ยังไม่ทันที่ฮิวเลยฮัลโหล เอ้ย กาดไม่ทัน อ้าว เกินไปไหม ว้าว ว้าว โอ้ อือ โอ้ ไองามไส้ ไม่ได้เข้าวง เย้ย เออ เย้ย โอ้ย โอ้ย จะตาน จะคุกแล้วตอนเนี้ย เอ้ย มัน มันคุกเหมือนกันนี่หว่า แต่มันล้ม มันล้มก็เฮียละ เย้ย ว้าว เย้ย เอาบอเอาบอสู ตรงนี้อย่าล้ำเส้นอย่าล้ำเส้นตรงนั้น โอ้โอ้โอเคล้มไอ้สัตว์ ค่อยๆตอด นั่นแหละอัดเลือดเออ รอมนุษย์ก็เพ่น มันแว้นมอไซค์ โอ้ยไม่ทัน โอ้ยสองทีล่วง เอ้ยโอ้ยทาน้ำแข็งก็เอาไม่อยู่เนาะ เออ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  shit โอ้ โอ้ ดูก่อน มันยกล้อ โอ้ย เปิดอันติ อ้าวอันติไปทางไหนล่ะพี่ ฮัลโหล เกม ว้า จะตายแล้วจะอปตกรรมแล้วอปตกรรมโอ้ เออ แม่ง แค่นั่นแหละ เกือบห่วยแล้วกู Infernal Rider โซ่อย่างยากเกมแหลกโซ่สู่ชีวิต เคม โอ้ nice แล้วก็วิ่งดีรออะไรเดี๋ยวแม่งแว้นใส่กูเอ้ย ไปกลับ